โอ้ โอ้ ลงทั้งโตเลยบาดที่นี่ โอ้ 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 เป็นจั่งใด มีบ่ เป็นตามีบ่ปลานั่นน่ะ เจอปลาไหม เอาดูดู อุ้ย อุ้ย มีไหมลูก ไปแล้ว ไปแล้ว เอาหานก็หา เอาช่วยกันหาลูก เออ ก้อนนี่ลูกนี่ อู้น่ะ อู้น่ะ เออ ลงไปลูก ลงไป เจอไหมลูก เจอไหม เจอไหม อุ้ย อุ้ย โอ้โห ได้ปลาสักตัวไหมล่ะนั่นน่ะ เฮ้ย ไปดูไป ไปเฟอร์ซ่า เออ เฟอร์ซ่าไปดูดู ไปดูดู พี่ขนุนได้ไหม ไปดูพี่ขนุนได้ปลาไหม ไปดู อ้าว ไปช่วยกันหา ไม่ละ ไปลงเล่น โอ้ แต่ละตัว โอ้ โอ้ ดูไม่จืดเลย ไปดูดู เออ มันมีไหม มันมีไหมปลาน่ะ ขุดดูดู มันมุดขี้ตมอยู่ในลุงเนี่ย โอ้ ตายละ อ่ะ มุดดูลูก มุดดู เจอไหม มันมีไหม ไม่ใช่มันมีแต่ปิงนี่ลูกเนี่ย ระวังปิงก้อนนะลูกนะ เอา เออ เจอไหมลูก เจอไหม โอ้ ห่านลักกินตะไคร้เราบาดนี้ ลูก เจอไหม เจอไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่มันลูกอะไรนี่ เฮ้ย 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 เนี่ย เฮ้ย มันคืออะไร เฮ้ย นั่น เออ มันคืออะไรล่ะลูก หื คืออะไรล่ะ คืออะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย